รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย คิคิอา สวัสดีค่ะ KiddyTime มาแล้วค่ะ วันนี้น้องไข่มุกจะมาทำเมนูน่ารักน่ารักแสนอร่อยค่ะ นั่นก็คือ teddy bear แพนเค้กค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมก่อนนะคะ ไข่ไก่ นมสด เนยละลาย น้ำตาล แป้ง ผงฟูค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากใส่ไข่ก่อนค่ะ จากนั้นเติมนมค่ะ ตีส่วนผสมสองอย่างให้เข้ากันนะคะ จากนั้นใส่น้ำตาลทรายค่ะ ตามด้วยเนยละลายนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะเติมแป้งนะคะ ตามด้วยผงฟูค่ะ ร่อนแป้งเลยนะคะ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ตีจนเนียนเลยนะคะ เราอาจจะใช้แรงเยอะหน่อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราจะพักแป้งไว้ สิบห้า นาทีค่ะ นำแป้งเทลงใส่ขวดบีบค่ะ น้องไข่มุกเตรียมมาแล้วค่ะ จากนั้นบีบค่ะ
London Bridge is falling
เราจะทำเป็นลูกหมีค่ะ
falling down. London Bridge is falling down, my fair lady. Build it up with sticks and stones, sticks and stones, sticks and stones. Build it up with sticks and stones, my fair.
เราให้แป้งเกิดฟองก่อนนะคะ และเราจะพลิกกลับอีกด้านหนึ่งค่ะ เพื่อนๆค่อยแทรกตรงด้านข้างก่อนนะ
Sticks and stones will all fall down, all fall down, all fall down.
คะ
Sticks and stones will all fall down, my fair lady. Build it up with wood and clay, wood and
จากนั้นเราก็มาตกแต่งหมีกันเลยนะ
clay.
คะ
Build it up with wood and clay, my fair lady. Wood and clay will
นำช็อกโกแลตปั้นเป็นก้อนๆ เป็นลูกตาหมีค่ะ และจมูกของพี่หมีค่ะ
lady. Build it up with iron and steel, iron and steel, iron and steel. Build
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ teddy bear แพนเค้กน่าทำมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถลองทำทานที่บ้านได้เลยนะคะสำหรับวันนี้น้องไข่มุกและรายการ KiddyTime ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Iron and steel will bend and bow, bend and bow, bend and bow. Iron and steel will bend and bow, my fair lady. London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down, my fair lady.
สวัสดีค่ะ พบกับแม่เกดและน้องไรอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ขอนำเสนอเมนูไทยๆที่หลายๆบ้านคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีเลยค่ะ นั่นก็คือเมนูต้มข่าไก่รสกลมกล่อม
ว้าว เป็นเมนูโปรดของน้องไก่ครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยดีกว่านะคะ
อกไก่ เห็ดฟาง ผักชีฝรั่ง หอมแดง พริกขี้หนูแดง หางกะทิ นมข้นจืด น้ำซุป พริกหวาน ข่า มะเขือเทศ ใบมะกรูด ตะไคร้ น้ำตาลทราย น้ำมะขามเปียก น้ำปลา น้ำมะนาว
งั้นเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ เริ่มจากตั้งน้ำให้เดือดนะคะ พอน้ำเดือดแล้ว เราก็จะใส่ตะไคร้ลงไปนิดหน่อย เพื่อดับกลิ่นคาวค่ะ ตรงนี้เนี่ยเราจะต้มเนื้อไก่ก่อน ใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดลงไปนะคะ แล้วก็ข่าเล็กน้อย จากนั้นเราก็จะเติมเกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อดับกลิ่นคาวค่ะ น้ำเดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเติมเนื้อไก่ลงไป ปริมาณเนี่ยก็คือตามชอบเลยนะคะ พอเราดูว่าเนื้อไก่สุกได้ที่แล้วเนี่ย เราก็ตักพักไว้ในชามพักก่อนนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราจะไม่ได้ใช้น้ำของไก่ที่เราต้มตรงนี้นะคะ เราจะมีในส่วนของน้ำต้มข่าเนี่ยเราจะมีน้ำแยกต่างหากนะคะ ตรงนี้เป็นแค่ลวกไก่ให้ไม่มีกลิ่นคาวเฉยๆนะคะ เราก็มาเตรียมในส่วนของน้ำต้มข่า สำหรับหางกะทิเนี่ยให้ใช้น้ำกะทิหนึ่งส่วน แล้วก็น้ำซุปหรือน้ำเปล่าก็ได้อะค่ะ สองส่วนนะคะ เราก็จะเติมน้ำซุปลงไปด้วยมีปุดๆยังมองเห็นไหมครับ เริ่มปุดหรือยัง แล้วเราก็ต้องคอยคนอยู่เรื่อยๆอะค่ะ เสร็จเราก็เติมตะไคร้ ใบมะกรูด จากนั้นก็จะเติมเห็ดลงไปนะคะแล้วก็เติมข่าลงไปตอนนี้เลยนะคะ
หอมจังเลยครับ
เมนูในวันนี้นะคะ ต้มข่าไก่เราจะใช้พริกหวานสีแดง ที่ใส่พริกหวานสีแดงเนี่ยก็คือเพื่อเพิ่มสีสันให้กับอาหารจานนี้ของเรา เพียงแต่ว่าพริกหวานเนี่ยก็เขาก็จะไม่มีรสเผ็ด ทำให้เด็กๆเนี่ยสามารถที่จะทานเมนูนี้ได้นะคะ หอมไหม
หอมครับ
พร้อมเสิร์ฟ ตักใส่จาน พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เมนูต้มข่าไก่รสกลมกล่อม ทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ สำหรับวันนี้แม่เกดและน้องไกรต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย